สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะปาพามา พามาชมดอกของต้นนี้แล้วกันนะคะ เป็นไม้ใบชนิดหนึ่งที่มาจากทางภาคใต้ของเรานั่นเองนะคะ นี่ก็คือบอนดำสตูลนะคะ มาจากจังหวัดสตูลนะคะ ค่ะบอนดำสตูลเนี่ยเราก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าลักษณะใบเขาโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ใบเขาจะเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็กระดูกใบเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะแล้วก็หลังใบเขาจะเป็นสีม่วงเข้มแบบนี้นั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็เวลาที่ซื้อมาน่ะเขาจะส่งมาแค่เป็นหัวใช่ไหมคะเพื่อนๆเนี่ย แค่เป็นหัวมาเหมือนคล้ายๆหัวเผือกก็เหมือนนะคะ แล้วเราก็เอามาชำเอง ซึ่งเวลาเอามา เอาหัวมาชำเนี่ยนะคะ ใช้เวลานานมากๆกว่าจะแตกใบนะคะ อย่างต่ำๆเนี่ยสองเดือนเลยนั้นเพื่อนคะบางคนก็นานกว่านั้นนะคะ แต่วันนี้นี่พอมาถึงวันนี้นี่ค่ะนี่ที่พามาดูก็คือนี่เลย ออกดอกค่ะ นี่นะคะลักษณะดอกเขาก็จะเหมือนพวกไม้ตระกูลบอนทั่วๆไปเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเปาะใช่ไหมคะก็เป็นเกสร แล้วก็ปาก็ไม่มั่นใจนะคะว่าต่อไปตรงไหนจะเป็นเมล็ดนะคะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่ปาเคยเห็นดอกของเขานะคะ เดี๋ยวก็จะรอดูว่าเวลาแห้งแล้วจะติดเมล็ดไหม แล้วตรงไหนจะเป็นเมล็ดนั่นนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ พามาจริงๆแล้วคือตั้งใจพามาดูดอกของบอนดำสตูลเท่านั้นเองค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ